คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้ว นักมวยเจ้าของฉายาราชาเสือกัดโดนไม่กี่หมัดก็หลับครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดมีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยคุนขแมร์เจ้าถิ่นครับมีชื่อว่าขำครารีนะฮะหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยของเราก็คือราชาเสือกัดนั่นเองนะฮะพบกับนักมวยไทยชาวแอฟริกาใต้ครับมีชื่อว่าแซนดีคอนโดยปกติครับแซนดีคอนก็ชกอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นรายการของ WMO หรือว่ารายการอื่นๆภายในประเทศไทยนะฮะหลังๆมาไปชกที่ Cambodia อยู่บ่อยครั้งวันนี้โคจรมาพบกับนักมวยเจ้าถิ่นนะครับขำครารีนั้นเป็นนักมวยคุนขแมร์วัยหนุ่มครับแหมเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงไต่เต้าเลยทีเดียววันนี้ต้องโคจรมาพบกับนักมวยไทยนะฮะโดยรายการที่นักมวยทั้งคู่มาเจอกันในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จัดแข่งขันกันไปนะฮะตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาถ่ายทอดทางช่องบายนทีวีนะครับในรายการคาเมลคุนขแมร์นักมวยหนุ่ม Cambodia ครับวัย 22 ปีฮะส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับชกมาแล้ว 35 ครั้งครับชนะ 30 แพ้ 5 ยังไม่เคยเสมอส่วนนักมวยไทยชาวแอฟริกาใต้ครับปัจจุบันนี้วัย 29 ปีแล้วนะครับส่วนสูง 183 เซนครับชกมาแล้ว 19 ครั้งชนะ 15 และเป็นการแพ้ไป 4 ครั้งด้วยกันหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งคู่นะฮะมีโอกาสได้ไหว้ครูครับหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสับครับกรรมการเรียกมาบอกกติกาที่กลางเวทีนะฮะก่อนที่จะปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลแล้วก็สับมือให้เริ่มชกกันนะครับยกที่ 1 เริ่มขึ้นครับเริ่มต้นมาฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมวย 3 ยกนวมเล็กนะฮะอย่างที่ได้เรียนไปครับช่วงนี้นักมวยคุนขแมร์นี่แม่เขาชอบจริงๆฮะกับการสวมนวมเล็กขึ้นชกมวยเนี่ยไม่รู้ไปเรียนแบบรายการไหนมาหรือเปล่านะครับเป็นฝั่งนักมวยจากแอฟริกาใต้ครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาพยายามที่จะออกอาวุธนะครับเนื่องด้วยเจ้าตัวนั้นมีส่วนสูงมากกว่านะฮะช่วงชกก็ยาวกว่าครับนักมวยคุนขแมร์นั้นยังเป็นนักมวยหนุ่มอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นกำลังอยู่ในช่วงไต่เต้าเลยครับหลังจากตั้งท่าได้ครับนักมวยคุนขแมร์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาออกอาวุธใส่นักมวยชาวแอฟริกาใต้ฮะโดนหมัดไปก็มีเมาอยู่เหมือนกันหลังจากกรรมการนับครบ8ครับเจ้าตัวก็กลับมาชกอีกครั้งหนึ่งครับเอาจริงๆอาการแบบนี้เนี่ยกรรมการยังไม่นับก็ได้นะฮะแต่ถ้าเห็นว่าไม่พร้อมก็นับได้ตามดุลพินิจกรรมการนะครับหลังจากที่นักมวยแอฟริกาใต้นั้นเมาครับนักมวยคุนขแมร์ก็เดินเข้าหาครับแต่หมัดของเจ้าตัวนั้นมันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่ครับเดินเปิดการ์ดเข้าไปหาครับยังไม่ทันได้ฟื้นตัวดีครับเจ้าตัวก็ล้มคว่ำล้มหงายครับแต่กรรมการไม่ได้นับครับถือว่าเสียจังหวะไปหลังจากนั้นนักมวยคุนขแมร์ก็เดินไล่ถลุงอีกครับเปิดการ์ดเดินเข้าหาเลยครับนักมวยแอฟริกาใต้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วครับเพราะว่ายังไม่ฟื้นตัวดียกนี้นี่นักมวยคุนขแมร์ไล่ถลุงเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกหลังจากนักมวยแอฟริกาใต้เริ่มฟื้นตัวครับเจ้าตัวก็ออกหมัดบ้างครับทีนี้เป็นฝ่ายเดินไล่ถลุงใส่นักมวยคุนขแมร์ บ้างครับแต่หมัดมันยังไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเพิ่งโดนมาครับอาการมันยังมีให้เห็นอยู่ฮะแต่ว่าเริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆครับก็แลกหมัดกับนักมวยกุนขแมร์ครับนักมวยกุนขแมร์ก็ยังออกอาวุธอยู่ฮะแต่ว่าอาวุธยังไม่หนักพอครับคุณผู้ชมความเร็วก็ไม่มีครับการ์ดมวยก็ไม่มีฮะออกหมัดอย่างเดียวท่าอื่นไม่มีเลยครับนักมวยทั้งคู่นี่ป้อแป้ปวกเปียกนะฮะกรรมการสับมือให้เร่งอาวุธกันหน่อยนะครับนักมวยกุนขแมร์นั้นการ์ดไม่ขึ้นแล้วฮะนักมวยอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ฟื้นตัวดีดูเหมือนนักมวยกุนขแมร์จะหมดครับคุณผู้ชมครับเร่งเครื่องมากไปหน่อยสุดท้ายก็หมดกำลังฮะพักให้น้ำไปท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกลับมาเริ่มต้นยกที่2แฟนๆกุนขแมร์นี่ดูแล้วเหมือนมีอาการนะอยากจะลงมาชกเองนะฮะดูเหมือนเจ้าตัวนั้นเร่งจนเหนื่อยครับสำหรับนักมวยกุนขแมร์ทางฝั่งของแซนดีคอนเป็นฝั่งเดินเข้าหาครับในยกนี้เรียกได้ว่าเลือกออกอาวุธเลยครับตอนนี้หลังจากเจ้าตัวฟื้นแล้วนักมวยกุนขแมร์นั้นออกหมัดอย่างเต็มเหนียวฮะแต่ไม่โดนครับเตะใส่นักมวยกุนขแมร์อยู่ฝั่งเดียวฮะนักมวยกุนขแมร์ก็ทำท่าลิงหลอกเจ้าครับแลบลิ้นปลิ้นตาแต่ว่าออกอาวุธไม่โดนนักมวยชาวแอฟริกาใต้เลยยกนี้นี่เป็นฝั่งของนักมวยแอฟริกาใต้เดินเข้าหานะครับคุณผู้ชมแล้วก็เลือกอาวุธเลยครับว่าจะออกอะไรดีเพราะว่านักมวยกุนขแมร์นั้นไม่มีความแม่นแล้วฮะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วน้ำหนักความหนักหน่วงของอาวุธอะไรก็ไม่มีเลยครับยกนี้นักมวยแอฟริกาใต้เป็นฝ่ายเดินเข้าหาไล่ถลุงครับออกอาวุธครับแทงเข่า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 โอ้โหนักมวยกุนขแมร์นั้นกลางตำรารับไม่ถูกเลยครับยืนติดมุมอยู่ฮะโดนนักมวยแอฟริกาใต้ประสบการณ์สูงไล่ถลุงแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้แทงเข่าเข้าไปอีกทีแทงเข่าเข้าไปอีกทีหมัดอีกทีเข่าอีกทีเข่าอีกทีครับคุณผู้ชมโอ้โหแทงเข่าอีกทีตอนนี้นักมวยกุนขแมร์นั้นรั่วไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมคือยืนรับอาวุธอย่างเดียวครับออกอาวุธอะไรแทบไม่ได้เลยครับโดนเข่าเข้าไปอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับพยายามจะยืนสู้ครับแต่พละกำลังมันไม่มีฮะสำหรับนักมวยกุนขแมร์เด็กแต่ว่าซ้อมมาไม่พอโดนจับล็อกคอตีเข่าสุดท้ายกรรมการเข้าไปช่วยครับแยกออกมานักมวยแอฟริกาก็เดินไล่ถลุงอีกทีนักมวยกุนขแมร์นั้นไม่มีแรงนะคุณผู้ชมหมดแรงแล้วครับแตกแล้วตอนนี้คิ้วขวาแตกแล้วโดนเข่าอีกทีลงไปกองอยู่ที่พื้นครับโอ้โหเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกไปในทันทีมีแผลแตกที่หางคิ้วด้านซ้ายนะครับแพทย์สนามต้องรีบขึ้นมาดูอาการเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโดนเข่าไปหลายทีฮะสุดท้ายนักมวยชาวแอฟริกาใต้ก็เข้าไปขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพนะครับแฟนๆกุนขแมร์ถึงกับเซ็งฮะยกที่2นี่ออกมาเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านักมวยกุนขแมร์นั้นหมดแรงแล้วฮะคุณผู้ชมจริงๆแล้วหมดแรงตั้งแต่ท้ายยกแรกแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าฝึกซ้อมมาไม่พอครับต้องรับอาการบาดเจ็บไปด้วยตัวเองขนาดกรรมการกุนขแมร์พยายามจะช่วยแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆฮะหลังจากการแข่งขันจบลงครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็มาตัดพ้อแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยกที่2ของมวยคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนกุนขแมร์กันครับว่าพวกเขามีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกนะฮะบอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยกรรมการทำได้ดีมากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในที่สุดเขาก็ได้เจอนักมวยที่มีความสามารถที่ซับซ้อนและเขาก็เป็นลมลงไปอีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่านักมวยฝรั่งน่ะตัวใหญ่จนเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูเหมือนว่าเขาจะซ้อมไม่พอนะหรือว่าเขาไม่สบายก็ไม่รู้ฉันดูเหมือนเขาเป็นคนไม่มีแรงยังไงก็ไม่รู้สุดท้ายก็แพ้เขาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าความเร่งรีบในยกที่หนึ่งที่ต้องการน็อกคู่ต่อสู้มันทำให้เขาหมดแรงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากูละขำว่ะทำไมโพสต์ว่านักมวยคนนี้เป็นนักมวยฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นนักมวยแอฟริกาใต้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยของเรายังมีประสบการณ์ไม่เพียงพอยังคงจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในชีวิตการชกมวยของเขาให้มากกว่านี้สู้เขาไม่ได้สุดท้ายตัวเองก็ล้มเองทั้งที่ยกแรกชกเขาจนได้นับอยู่แล้วเชียวหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันว่าต้องให้นักมวยจากค่ายครูพันมาสู้กับนักมวยต่างชาติคนนี้นะเขาถึงจะชนะได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าห่วยแตกจริงๆเป็นนักมวยที่ห่วยแตกจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรรมการเข้าข้างนักมวยเราอย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสงสัยหนักมากเลยทำไมนักมวยฝรั่งถึงได้ตัวใหญ่กว่านักมวยของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยฝรั่งคนนี้สูงเป็นบ้าเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม้นักมวยของเราจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะหนีแต่ก็หนีไม่พ้นสุดท้ายก็ไปติดอยู่มุมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาละถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรกลับไปกินผักเยอะๆนะไม่นานนายก็จะกลับมาชนะได้เดี๋ยวเขาก็ชูมือให้ฝ่ายแดงเราเป็นฝ่ายชนะในสักวันหนึ่งฉันมั่นใจว่าอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องฝึกให้หนักไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถเอาชนะใครได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างน่าอายจริงๆเสือกัดของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> กูเห็นชัดเลยว่ามันเป็นนักมวยที่ไม่ได้ฝึกซ้อมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทางนั้นเป็นยังไงบ้างไม่รู้แต่ที่เห็นอยู่ก็คือนักมวยของเราหลับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันว่าครูเขาก็สอนดีอยู่นะแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนักมวยเขมรของเราถึงไม่สามารถเอาชนะนักมวยต่างชาติได้ขนาดกรรมการเข้าข้างเราแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเป็นต่างชาติสู้กับเขมรขนาดโดนไล่ถลุงขนาดนี้เขายังไม่จับแพ้เลยแต่ก็แพ้อยู่ดีสุดท้ายก็ช่วยไว้ไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้ยฉันเห็นมาหลายเพจแล้วทำไมต้องติดธงชาติว่าเป็นฝรั่งเศสบางช่องก็ติดว่าเป็นคนไทยเขาเป็นนักมวยแอฟริกาใต้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเสือกัดหรือว่าเสือสีขาวก็ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่สามารถสู้กับนักมวยต่างชาติได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเสือกัดทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ต้องยอมรับว่าเขาไม่มีพละกำลังเพียงพอในความคิดของฉันการฝึกไม่สามารถดึงระดับเขาขึ้นมาให้สูงมากกว่านี้ได้แต่ยังไงซะฉันก็หวังว่าเขาจะฝึกซ้อมได้มากกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีความพยายามในการที่จะต่อสู้อะไรทั้งสิ้นสุดท้ายก็ยืนไม่ไหว พยายามต่อไปนะพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตายแล้วคนพวกนี้ขึ้นมาชกแล้วก็เอาเงินเขมรของเราไปอีกแล้วทำไมนักมวยของเราสู้นักมวยต่างชาติไม่ค่อยได้วะเดี๋ยวนี้ชกกับฝรั่งทีไรตายหมดทุกที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่านักมวยของเรานั้นไม่ได้ฝึกมาเพียงพอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาหมดแรงตั้งแต่ยกที่หนึ่งแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าลูกศิษย์เป็นลมครูมวยของเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครูพันน่ะคงตั้งใจให้นักมวยของเขามาหมดสติบนเวทีละมั้งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแพ้ความแข็งแกร่งของนักมวยต่างชาติอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเสียใจจริงๆที่เสือกัดน่ะพ่ายแพ้หวังว่าเขาจะออกกำลังกายให้มากกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเห็นแล้วว่าเขาสู้ไม่ได้ตั้งแต่ยกที่หนึ่งแล้วดูแค่นี้ก็รู้ว่าเขาหมดแรงและเขาก็ซ้อมไม่เพียงพอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าต้องเรียนรู้เรื่องการออกกำลังกายใหม่นะผลักดันตัวเองให้มันสูงกว่านี้สิไปเร่งชกแบบนี้สุดท้ายก็หมดแรงครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่อัดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับกับนักมวยดาวรุ่งกุนขแมร์ที่โดนนักมวยชาวแอฟริกาใต้ไล่ถลุงครับสุดท้ายก็ยืนไม่ไหวล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นให้กรรมการยุติการชกไปนะฮะคุณผู้ชมละครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ